เนี่ยถ้าสวยไม่สวยดูตรงนี้นะหางแย่ดิ่งตรง ถ้าหางแย่ดิ่งตรงจะสวยทุกลูกเนี่ยหางแย่ตรงดิ่งตรงนี้แบบนี้ไหม มันเกิดจากปัญหาเรื่องน้ำ แล้วน้ำดูอากาศเราต้องดูอากาศหนาวเปล่าหนาวหนาวกลางคืนกลางวันร้อนไหมต้องดูนะสมมติว่ากลางคืนหนาวจัดเนี่ยพอหนาวจัดปั๊บกลางวันจะร้อนจัดนี่ปั๊บไปเพิ่มน้ำไม่ได้เลย ต้องให้เป็นปกตินะไม่ตกใจว่ากูน้ำกูจะไม่พอกินแล้วมั้งเนี่ยก็เพิ่มน้ำตูมไปอ้าวแล้วดอกแตกขางแล้วนี่เนี่ยดอกแตกขางคือแตกเสียแตกขางคือแตกเสียถ้าแตกปลายนี่คือแตกดีเนี่ยถ้าแตกปลายนี่คือแตกดีถ้าไปแตกขางแบบนี้คือแตกเสียเนี่ยขางแบบเนี้ยแตกเสีย ต้องดูด้วยถ้าหากน้ำไม่เสมอกันคือหนาวร้อน อากาศจะสำคัญที่สุดก่อนจะบาน นะสมมติเราตั้งใจว่าอีก4 วันอีก5 วันจะบานนี่7 วันจะบานเนี่ยเราต้องดูแล้วรูดดูนั่นไงถ้ามันดัง เราต้องรูดดอกดูก่อนว่ามันดังแบบไหน พอดังกรึกก็ยัง10 วันถ้าดังก๊อก7 วัน นะดังโพร่งมากกว่า3 วันบานมันมีระยะไง ถ้าคนไม่รู้จะไม่รู้ ไม่ช่วยนี่เวลาเนี่ยปัดดอกนะ ไอ้ต้นตำๆนี่คือติดง่ายเพราะว่าเด็ก ก็ทำไม้ฟาดให้ยาวเม็ดหนึ่งเด็กตัวเล็กก็ปัดเลยเพราะเด็กมือเบา ปัดไม่เมาเหล่าปัดมันเบา ติดดี สอนลูกหลานกลางจะออกมาปัดต้องทำดีๆนั่นเลยขนาดเรียนก็ปัดได้ปัดตัวปัดบนเด็กก็ปัดหลังปัดดอก10 วัน เพราะดอกเตือนหนึ่งช่อเนี่ยหนึ่งช่ออย่างเงี้ยมันต้องบานอย่างน้อย7 วัน7 วันถึง10 วันแต่เราไม่ได้เอาเราไอ้ดอกทุไทยอ่ะ เราตัดแต่ปิดแต่มันติดได้ดีใช่มากเราก็แต่งเอาลูกไหนสวยเราก็เอาเราดูเนี่ยเพราะเราต้องให้มันติดได้มาก่อนเราจะไม่จะไปแต่งดอกเอาเนี่ยในโรงเรียนมีการแต่งดอกไง มีเท่าไรของเส้นติดหมดแล้วเดี๋ยวคัดเอา ลูกไหนสวยคัดเอา ให้มีเลือกดีพอไม่มีเลือกนะ มันมีผลกระทบหลายอย่างคือจะร่วง ไม่ร่วงก็ทรงจะเสียทรงไม่เสียอย่างเงี้ยถ้าออกไปอ่อนปั๊บไอ้ที่เราไม้ไว้หางแย่ดิ่งตรงมันจะไม่ได้ไง มันจะได้เป็น2 ภูเม็ด3 ภูเม็ดอะไรเงี้ย4 ภูเม็ดไอ้จะหาภูเขากูจะไม่มีเลยเป็นตัวช่วยดีจุดคือให้กลางรากไง ให้กลางรากเนี่ยให้เปียกมากลางรากเนี่ยถึงเวลาเนี่ยเช้าเนี่ยเวียงนะเจ้าเวียงเปียกอยู่แค่นี้แล้ววันนี้ก็ซึมไปนั่นเห็นไหมซึมไปลงไปมาถามหนุ่มถึงไหมไม่ถึง เนี่ยลุงเทียจะเปียกมาสักประมาณเม็ดแค่นี้อยู่ก่อนเลย เนี่ยถ้าสวยไม่สวยดูตรงนี้นะหางแย่ดิ่งตรง ถ้าหางแย่ดิ่งตรงนี่จะสวยทุกลูกเนี่ยหางแย่ตรงดิ่งตรงนี้แบบนี้ไหมเอาไม่นอนเนี่ยขาดไม่ได้
ทำไม่ได้เนาะ
ขาดไม่ได้เลยไม่ว่าเปิดตาดอกฉีดอะไรที่ต้องมาเปิดตาดอกว่าเชิงมีดอกมี อะไรเนี่ยฉีดได้ตลอดถ้ามีเวลานะ ถ้ามีเวลาฉีดได้เลยเอาไม่นอนฉีดได้ตลอดเลย